สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระเก่าๆ พระบ้านๆ พระเดิมๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาค ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่อนข้างที่จะหายากนะคะค่ะสำหรับเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทอง พระพุทธโสธร ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พระอุโบสถหลังใหม่สภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองพระพุทธโสธรนะคะ สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้าปราบฮ่อ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่ วัดบ้านขวิก จังหวัดศรีสะเกษสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญรัชกาลที่ห้าเหรียญปราบฮ่อนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญแปดเหลี่ยม เหรียญเทพฮินดู เทพเจ้าจีน เหรียญเจ้าแม่กวนอิมพันมือ วัดถาวรวราราม หาดใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หลังภาษาจีน สภาพดี น่าเก็บ น่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญเทพเจ้าฮินดูนะคะ เทพเจ้าจีนนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระประจำวันอาทิตย์ วัดบางพาน จังหวัดลพบุรี สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ มีการใช้มาบ้างค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพระประจำวันอาทิตย์วัดบางพาน สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมสงน้ำวัดช่องแค ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะสำหรับหลวงพ่อพรหมนะคะ วัตถุมงคลของท่านก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะ เป็นพระหลักเลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคส่งน้ำเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกลมเล็กสมเด็จพระสังฆราชศรีวัดระฆังโคสิตาราม สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญกลมเล็กสมเด็จพระสังฆราชศรีนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรูปเหมือนใบโพหลวงพ่อสดวัดโพแตงใต้ จังหวัดอยุธยา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สภาพดีค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญรูปเหมือนใบโพหลวงพ่อสดวัดโพแตงใต้นะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะ สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อใบโพกระไหลทองคู่บาอริยชาติ อริยจิตโจ รุ่นแรกแจกกฐิน วัดแสงแก้ว สภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สวยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญใบโพกระไหลทองครูบาอริยชาตินะคะ สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญลงยาเคลือบเจ้าแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ หลังยันสวัสดิกะสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ถือว่าสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญลงยาเคลือบเจ้าแม่กวนอิมนะคะ หลังยันสวัสดิกะนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเข็มกัดพอปลอลงยาสีธงชาติที่ระลึกเสด็จถวายผ้าพระกฐินวัดชุมพลนิกายารามบางปะอินจังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยค่ะ เข็มกัดอยู่ครบนะคะไม่หักไม่หายค่ะ ค่ะสำหรับเข็มกัดนะคะพอปลอหลังสีธงชาตินะคะ ที่ระลึกเสด็จถวายพระผ้ากฐินนะคะ สวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตเคลือบพระครูจันทร์ประโชติวัดแจ้งหนองว่าจังหวัดสุรินทร์สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะถือว่าสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับล็อกเก็ตเคลือบนะคะ พระครูจันทร์ประโชตินะคะสภาพสวยเดิมนะคะเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรหลวงปู่วิเชียรวัดดวงแขห้าสามห้าสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ วัดดวงแขสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรสองหน้าชุบนิกเกิลไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อโสธรสองหน้าชุบนิกเกิลสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีสมเด็จพุทธาจารย์โต วัดระฆังโคสิตารามพิมพ์คะแนนเนื้อทองแดงกระไหลทองสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้สวยเหมือนทองเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะคะสมเด็จพุทธจารย์โตองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองพระประธานพรวัดโคกเมลุจังหวัดนครศรีธรรมราชปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะถือว่าสวยค่ะค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองพระประธานพรวัดโคกเมลุนะคะสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเกศมงคลเนื้อผงหลวงปู่โต๊ะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ฝังตะกรุดใต้ฐานหลังยันสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะก็จะมีตะกรุดฝังใต้ฐานนะคะเห็นไหมคะเดิมๆนะคะด้านหลังเป็นยันนะคะ เห็นไหมคะสวยค่ะค่ะสำหรับพระปิดตานะคะหลวงปู่โต๊ะนะคะฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะสภาพสวย องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อผงใบโพพิมพ์พระประธานหลังยันตีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีสภาพดี ก็จะมีหัวบินเล็กน้อยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะแต่ก็สมบูรณ์นะคะเดิมๆนี่ค่ะเห็นไหมคะด้านหลังเป็นยันชัดมากเลยนะคะคมชัดค่ะก็จะมีบิ่นที่บริเวณหัวนะคะอดไม่ได้นะคะสำหรับพระผงนะคะอยู่รวมๆกับเหรียญกับรูปหล่อนะคะก็จะต้องมีบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ก็ยังถือว่าสมบูรณ์นะคะค่ะสำหรับ พระใบโพนะคะเนื้อผงพิมพ์ประธานพรนะคะ หลังยันตีสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระลีลาเนื้อดินเล็กสีแดงไม่ทราบที่เก่าสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะเก่าค่ะค่ะสำหรับพระลีลาเล็กนะคะเนื้อดินสีแดงเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเล็กๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหล่อพิมพ์หลวงปู่สุขหลังเรียบเก่าไม่ทราบที่เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะเลี่ยมเก่ามากเลยนะคะถ้าท่านใดต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะค่ะสำหรับองค์นี้นะคะเลี่ยมไว้ใช้เลี่ยมหนาเลี่ยมเดิมๆเลยนะคะเห็นไหมคะ พลาสติกจากโค้งๆนูนๆแบบนี้เลยนะคะค่ะสำหรับพระพิมพ์หลวงปู่สุขนะคะ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม สภาพใช้ใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะพระเก็บพระบ้านๆเลยค่ะค่ะสำหรับเหรียญเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์นะคะใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สภาพใช้ใส่กรอบสแตนเลสพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะเป็นพระเก็บพระบ้านๆพระสะสมเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะสภาพใช้ใส่กรอบสแตนเลสพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดรุ่นสำริดทิโชติ พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะปัตตานีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนื้ออันปาก้าสภาพดีใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะตอกยันตอกโค้ดด้านหลังนะคะสภาพเดิมๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดนะคะ พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะปัตตานีเนื้ออันปาก้าใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหัวฤาษีเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่สภาพดีเลี่ยมพลาสติกเก่าพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะเลี่ยมเก่ามากเลยนะคะสำหรับองค์นี้เป็นเศียรหลวงพ่อฤาษีนะคะหรือว่าพ่อแก่นะคะ เดิมๆค่ะเห็นไหมคะไม่ทราบที่นะคะค่ะสำหรับหัวฤาษีเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่นะคะเลี่ยมพลาสติกเก่าพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อหวดวัดดอนโพทองจังหวัดสุพรรณบุรีสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะกระไหลทองสวยมากๆค่ะ เห็นไหมคะเดิมๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อหวดวัดดอนโพทองนะคะเหรียญสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระชุดนะคะก็จะเป็นพระผงเจ้าสัวเหรียญขวัญถุงมหาเศรษฐีเนื้ออันปาก้าหลวงพ่อเงิน รุ่นสิริโลกนาถวัดสระเกตกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สภาพสวยกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ก็เดิมๆเลยนะคะสวยค่ะ องค์แรกนะคะจะเป็นเจ้าสัวเนื้อผงนะคะสภาพก็สวยเดิมนะคะไม่มี บุบสลายหรือว่าหักบิ่นเลยนะคะสวยค่ะ ส่วนชิ้นที่สองจะเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อเงินนะคะ ก็สวยเดิมนะคะเห็นไหมคะเดิมๆค่ะเป็นเหรียญขวัญถุงนะคะ ค่ะสำหรับพระชุดนะคะ พระผงเจ้าสัวกับเหรียญขวัญถุงเศรษฐีเนื้ออัลปาก้าหลวงพ่อเงินนะคะสำหรับชุดนี้นะคะสององค์นะคะ อยู่ในกล่องเดิมๆชุดนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ เดิมๆเลยนะคะ จะเก็บไว้ใช้เองมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรูปไข่พระธรรมมุนีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงพยาบาลสิงห์บุรี อธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ นี่ก็เดิมๆเลยนะคะ สวยเดิมค่ะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ พร้อมกล่องเดิมก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะ โรงพยาบาลสิงห์บุรีปลุกเสกโดยหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันสิงห์บุรีนะคะ เหรียญสวยกล่องเดิม เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกรมรัชกาลที่ห้า หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สวยเดิมสวยมากนะคะ เห็นไหมคะ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ สวยมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญรัวห้านะคะ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ เหรียญสวยเหรียญเดิมกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จหล่อ กาไหล่ทอง หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี แพรพันสภาพสวยมาก พร้อมกล่องเดิมๆ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ นี่ก็เดิมๆเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ เจ้าของเดิมก็คงต้องใส่ถุงพลาสติกไว้แบบนี้นะคะ หรือถุงซีลนะคะ เห็นไหมคะ ด้านหลังเป็นแพรพันรูปเหมือนหลวงพ่อนะคะ สวยมากนะคะ สวยจริงๆนะคะ กระไหล่ทองเหมือนทองเลยนะคะ ค่ะสำหรับนะคะเหรียญหล่อเหรียญสมเด็จหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ เหรียญสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบค่ะ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธโสธรหลังรอห้าสร้างอาคารเรียนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กระไหล่ทองสวยมากๆ เดิมๆเลยนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ นี่ก็เดิมๆเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าสวยจริงนะคะสำหรับเหรียญนี้กระไหล่ทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อโสธรกระไหล่ทองเต็มๆนะคะ สวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นปลัดขิกนะคะ พร้อมเม็ดสองเม็ดนะคะทำจากงานะคะ ร้อยเชือกนะคะไม่ทราบสำนักนะคะนี่ค่ะก็เดิมๆเลยนะคะสภาพสมบูรณ์ค่ะเห็นไหมคะ นำไปเลี่ยมหรือห้อยแบบนี้ก็จะสวยมากเลยนะคะค่ะสำหรับประหลัดขิกพร้อมเม็ดสองเม็ดนะคะทำจากงาร้อยเชือกนะคะไม่ทราบสำนักสภาพสมบูรณ์ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะ เดิมๆเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บเดี๋ยวเราไปชมวงต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นสร้อยสแตนเลสนะคะนำสร้อยสแตนเลสมาฝากกับทุกๆท่านนะคะจำหน่ายพระมาก็หลายคลิปนะคะวันนี้ก็จะนำสร้อยสแตนเลสมาจำหน่ายให้กับทุกท่านนะคะเผื่อท่านใดรับพระไปแล้วไม่มีสร้อย ใช้สร้อยห้อยสร้อยคล้องคอนะคะก็จัดเลยนะคะสำหรับเส้นแรกจะเป็นอ่า เส้นเล็กนะคะหมายถึงลายเล็กนะคะแต่ความยาวยาวมากเลยนะคะยาวอยู่ที่สามสิบนิ้วโดยรอบนะคะสวมคอได้แบบสบายๆสวมหัวได้แบบปลอดโปร่งเลยนะคะสำหรับพระก็จะห้อยได้ทั้งหมดนะคะ เก้าองค์เลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเห็นไหมคะ ใส่พระได้เก้าองค์เลยนะคะเดิมๆค่ะอีกเส้นนะคะก็จะเป็นเส้นใหญ่หน่อยนะคะนี่ค่ะห่วงใหญ่เส้นใหญ่วงใหญ่นะคะจะห้อยพระกี่องค์ก็ได้เลยนะคะสำหรับเส้นนี้นะคะ ความยาวของเส้นนี้นะคะจะสั้นกว่าเส้นแรกนะคะ เนื้อวงใหญ่กว่านะคะความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณนะคะ ยี่สิบสองนิ้วนะคะสำหรับเส้นนี้นะคะ แต่ถ้าท่านใดหัวเล็กนะคะก็สามารถสวมได้เลยนะคะนี่ค่ะ ก็สภาพสมบูรณ์นะคะวันนี้นะคะเรายกมาคู่เลยนะคะจัดมาคู่ให้กับทุกๆท่านนะคะสำหรับสร้อยสแตนเลสคู่นี้นะคะสภาพสมบูรณ์นะคะคู่นี้จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะกับราคานี้นะคะสองเส้นสองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมวงต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็น สร้อยประคำร้อยแปดนะคะเป็นสร้อยไม้นะคะ ทำจากไม้นะคะสำหรับเส้นนี้นะคะหลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการามจังหวัดกาญจนบุรีนะคะสภาพสมบูรณ์นะคะสำหรับขนาดนะคะความยาวโดยรอบอยู่ที่สามสิบนิ้วนะคะสวมคอได้อย่างสบายๆเลยนะคะ สำหรับประคำไม้นะคะยิ่งใช้ก็ยิ่งมันนะคะยิ่งมันก็จะยิ่งสวยมากๆนะคะเนื้อไม้นะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะเดิมๆเลยนะคะคล้องหัวได้แบบสบายๆเลยนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะสำหรับสร้อยประคำไม้ร้อยแปดหลวงพ่ออุตตมะนะคะสภาพสมบูรณ์นะคะทำจากไม้เส้นนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ นะเก็บน่าใช้นะคะกับราคาสามร้อยห้าสิบค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะอย่าลืมนะคะสนใจองค์ไหนขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ